ราคาของ Bitcoin ในวันนี้เรียกได้ว่าร่วงลงมาที่ สามหมื่นแปดพัน โดยประมาณ แล้วดีดกลับขึ้นมาที่ สี่หมื่นสองพัน และหลังจากนี้แนวโน้มมีโอกาสที่จะไปที่จุดจุดไหน คลิปในวันนี้มีคำตอบนะครับ สวัสดีครับ ผมโค้ชบอลนะครับ วันนี้กลับมาเจอกันอีกครั้งแล้วนะครับ ซึ่งหัวข้อในวันนี้ที่ผมตั้งใจจะมาแชร์และแบ่งปัน เป็นเรื่องเกี่ยวกับการลงทุนใน Bitcoin นั่นเองนะครับ มีใครต่อใครหลายคนนะครับ ผมเชื่อนะครับ ที่คุณติดตามช่อง Ball Happiness Investor มาโดยตลอดนะครับ คุณต่างติดตามเข้ามานะครับ ด้วยเหตุผลคือคุณตั้งใจอยากจะรับรู้เกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนใน Bitcoin และแน่นอนที่สุดครับ สิ่งที่ผมตั้งใจจะมาแชร์และแบ่งปัน มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับมุมมองส่วนตัวของผมนะที่มอง Bitcoin ในสภาวะปัจจุบันตอนนี้นั่นเองนะครับ แต่ก่อนที่ไปรับชมและรับฟังคลิปคลิปนี้ครับ ก็อยากฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกคนเลยนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจดีๆให้กับช่อง Ball Happiness Investor นะผ่านการกดไลค์คลิปนี้ครับ กดแชร์คลิปคลิปนี้ให้กับคนที่คุณแคร์หรือคนที่คุณรักนะครับ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับผมได้ด้วยเช่นเดียวกัน ไปจนถึงพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาที่ด้านใต้ได้ด้วยนะครับผม และแน่นอนที่สุดครับ ล่าสุดใครต่อใครหลายคนต่างก็รับรู้นะว่า Bitcoin ETF นะครับได้ผ่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ แต่ความตลกคือในวันที่ผ่านขึ้นมาปุ๊บ ราคาของ Bitcoin ต่างโดนดัมเทขายกันระนาวเลยนะครับ จากกลุ่มที่มีเม็ดเงินหรือว่ามีเงินทุนใหญ่ๆอยู่ แล้วแบบนี้เนี่ยแนวโน้มของ Bitcoin มีโอกาสที่จะร่วงลงไปที่จุดไหน หรือว่ามันจะมีโอกาสที่จะพลิกฟื้นขึ้นไปได้หรือเปล่า วันนี้ผมจะมาแชร์และแบ่งปันในสิ่งสิ่งนี้กันนะครับ แต่ก็ต้องขอเน้นย้ำก่อนนะครับว่าคลิปในวันนี้นะครับไม่ได้มีเจตนาที่จะเชิญชวนให้ใครนะครับกระโดดเข้ามาลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัลอย่าง Bitcoin เพราะฉะนั้นขอให้คุณระลึกเอาไว้เลยนะครับว่าทุกการลงทุนล้วนมีความเสี่ยง คุณควรต้องศึกษาให้ดีก่อนตัดสินใจลงทุน เพราะวันนี้ไม่มีใครหวังดีกับเงินของคุณเท่ากับตัวคุณเองอย่างแน่นอน ถ้าพร้อมฟังรายละเอียดกันแล้ว เดี๋ยวเราลองมาลุยกันเลย
ตอนนี้ครับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนจะสังเกตเห็นอย่างชัดเจนนะว่าตอนนี้เนี่ยในปัจจุบันเนี่ยราคาของ Bitcoin นะวิ่งร่วงลงมาโซนตรงนี้นะที่เราเคยคุยกันตั้งนานแล้วนะซึ่งโซนตรงนี้เนี่ยจะอยู่ประมาณ สามหมื่นเจ็ดพัน จนถึงแถวๆ สี่หมื่น นั่นเองพูดง่ายลงมาทดสอบบริเวณตรงนี้นะเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาตอนนี้เนี่ยแนวโน้มดูเหมือนว่าแนวรับตรงนี้มันสามารถรับไปได้ทำให้ราคาของ Bitcoin พุ่งดีขึ้นมานะเพื่อจะมาทดสอบบริเวณ สี่หมื่นสองพัน ถึงประมาณ สี่หมื่นหกพัน นั่นเองนะครับซึ่งผมก็เคยพูดไว้อย่างชัดเจนนะว่าถ้ามันสามารถดีดตัวทะลุเหนือ สี่หมื่นหกพัน ขึ้นไปได้ถึงจะมีลุ้นนะที่จะไปทดสอบแนวประมาณ ห้าหมื่น นั่นเองนะครับซึ่งที่ผ่านมาเราถือว่ามันทดสอบประมาณ สี่หมื่นเก้าพัน ก็คือดีดไปประมาณแถวๆ ห้าหมื่น นั่นแหละนะครับอันนี้ก็คือหนึ่งสิ่งที่สำคัญนะครับสำหรับสภาวะของ Bitcoin ในปัจจุบันนะครับก็ต้องมาลุ้นกันนะว่าที่ สี่หมื่นสองพัน ตรงนี้จะสามารถยืนเหนือขึ้นไป ได้หรือเปล่าและแน่นอนที่สุดครับคราวก่อนเนี่ยผมเคยวาดโซนที่เราเคยทดสอบกันในคลิปก่อนเราเคยวาดกันในโซนตรงนี้ครับที่เป็นโซนสามเหลี่ยมที่ผมวาดขึ้นมาในคลิปก่อนผมเชื่อว่าน่าจะได้มีการพูดเอาไว้ด้วยเช่นเดียวกันนะคีย์สำคัญผมก็ได้บอกไว้ในตอนนู้นเนาะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือ Bitcoin เนี่ยมีโอกาสที่จะร่วงลงมาได้ด้วยเหมือนกันนะครับซึ่งถ้าเกิดว่ามันเกิดการร่วงลงมานะครับราคาของ Bitcoin นะครับก็จะอยู่แถวๆโซนประมาณ สามหมื่นเจ็ดพัน ถึง สามหมื่นแปดพัน นั่นเองนะครับผมซึ่งแน่นอนครับมันก็ดูเหมือนว่าจะเป็นไปอย่างที่เราได้พูดกันนะเพราะราคาต่ำสุดของ Bitcoin ร่วงลงมาประมาณ สามหมื่นแปดพัน โดยประมาณซึ่งก็ถือว่าโอเคครับเป็นจังหวะหนึ่งที่มันได้เกิดขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมณจุดโซนบริเวณตรงนี้นะครับแต่ถ้าถามผมในปัจจุบันเนี่ยผมก็จะบอกเพื่อนๆพี่ๆทุกคนอย่างชัดเจนนะว่าภาพใหญ่ของ Bitcoin ในปัจจุบันเนี่ยผมก็ยังมองว่าจากเส้นเหลืองตรงนี้เนี่ยตัว Bitcoin เนี่ยมันไม่เคยร่วงทะลุแบบแรงๆตัดผ่านลงมาเลยเนาะยกเว้นตอนช่วงโควิดนะที่มันมีการร่วงลงมาแต่ก็ถือว่ายังอยู่ในโซนใกล้เคียงนะครับหลังจากนั้นมันก็แค่ลงมาชนหรือว่าทดสอบบริเวณเส้นสีเหลืองตรงนี้นะครับซึ่งมันก็คือเส้น parabolic curve ของผมนั่นเองผมเลยมองภาพว่าจากจุดปัจจุบันที่ Bitcoin เนี่ยอยู่ประมาณ สี่หมื่นสองพัน โดยประมาณนะก็คงบอกได้อย่างชัดเจนว่า Bitcoin ก็ยังคงเป็นภาพใหญ่ของขาขึ้นนั่นเองนะครับผมซึ่งถ้าเกิดว่าเพื่อนๆพี่ๆทุกคนเนี่ยจากราคาที่เราเห็นอยู่ประมาณ สี่หมื่นสองพัน นะเส้นสีฟ้าตรงนี้เนี่ยผมก็ประมาณการว่าจะเกิด halving เกิดขึ้นเนาะเราก็จะเห็นอย่างชัดเจนนะครับว่าระยะเวลาที่จากจุดปัจจุบันจนถึง halving เนี่ยก็จะประมาณ สาม เดือนนั่นเองครับเก้าสิบบาทก็คือประมาณ สาม เดือนนะครับซึ่ง สาม เดือนต่อจากนี้เนี่ยก็คงบอกได้ครับว่าจะหมู่หรือจ่านะครับกับสถานการณ์ halving ที่เกิดขึ้นนะครับแต่หนึ่งสิ่งที่สำคัญมากๆครับซึ่ง indicator ตรงนี้คือ indicator อาร์ เอส ไอ นะครับเราจะเห็นล่าสุดที่ชัดเจนเลยนะว่าตรงโซนปัจจุบันตรงนี้นะครับทุกคนที่มันเกิดการร่วงลงมาเนี่ย อาร์ เอส ไอ มันเข้าสู่แดน oversold นั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนนะครับถ้าใครที่อยู่ในห้องลับนักลงทุนนะครับผมก็มีส่งสัญญาณอย่างชัดเจนนะว่าเฮ้ยคุณสามารถเก็บเข้าซื้อในจังหวะตรงนี้เกิดขึ้นได้เหมือนกันนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าใครที่เน้นแบบถือระยะยาวนะครับอย่างน้อยนะครับในช่วงตรงนี้เนี่ยคุณก็จะมี wealth หรือว่าความมั่งคั่งนะครับที่มากหรือสูงขึ้นประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ เกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นโชคดีสำหรับสมาชิกห้องลับนักลงทุนกันไปนะครับแต่โอเคครับตอนนี้ อาร์ เอส ไอ ในกราฟ Day เนี่ยมันบอกว่าเออคุณอาจจะเก็บสะสมเพิ่มเติมเข้าไปได้ด้วยเช่นเดียวกันแต่หนึ่งสิ่งที่คุณอาจจะต้องระมัดระวังนั่นคือถ้าผมเปิดในส่วนของกราฟ Week ขึ้นมาคุณจะเห็นว่าตอนนี้ อาร์ เอส ไอ กราฟ Week มันอยู่ในแดนของ Overbought นั่นเองและด้วยเหตุผลตรงนี้เนี่ยมันถึงเป็นเหตุผลที่คลิปก่อนผมได้บอกเอาไว้ว่า Bitcoin อาจจะขึ้นก็ได้นะแต่ก็มีแนวโน้มที่จะร่วงได้ด้วยนั่นเองซึ่งด้วยภาพที่มันมีความแตกต่างกันระหว่าง Time Frame Week ตรงนี้ที่ อาร์ เอส ไอ เข้าสู่แดน Overbought นะครับในขณะที่ Time Frame Day อาร์ เอส ไอ ดูเหมือนว่าจะเข้าสู่แดน Oversold ซะมากกว่านะครับดังนั้นเนี่ยตรงนี้ก็อาจจะต้องระมัดระวังกันด้วยโดยเฉพาะคนที่เล่นสั้นนะครับผมอย่าลืมตั้งจุด stop loss กันให้ดีนะครับผมแต่แน่นอนที่สุดครับในมุมมองส่วนตัวของผมเนี่ยถ้าถามว่าเฮ้ย Bitcoin ตรงนี้เนี่ยมันร่วงจบแล้วหรือยังก็ต้องบอกเลยนะครับว่าไม่มีใครรู้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างชัดเจนแน่นอนนะครับแต่หนึ่งสิ่งที่ผมคงบอกได้ในมุมมองส่วนตัวของผมนั่นคือณจุดปัจจุบันเนี่ยราคา Bitcoin อยู่ที่ประมาณ สี่ สี่หมื่นสองพัน ก็จริงอยู่นะ ซึ่งแน่นอนครับโซนที่มีความสำคัญคือเราอาจจะต้องมามอนิเตอร์ตรงโซนนี้ครับว่าอย่าให้มันหลุด สามหมื่นเก้าพัน ลงมา ซึ่งล่าสุดบางคนอาจจะบอกเฮ้ยมันลงมา สามหมื่นแปดพันห้าร้อย แล้วนี่โค้ชบอลซึ่งสำหรับผม สามหมื่นแปดพันห้าร้อย กับ สามหมื่นเก้าพัน ถือว่ายังไม่ได้แตกต่างอย่างมีนัยสำคัญ เพราะฉะนั้นเนี่ยแนวโซนเนี่ยมันก็คือแนวโซนที่กำลังรับในจุดปัจจุบันล่าสุดที่ค่อนข้างมีความแข็งแกร่งนั่นเอง ซึ่งแน่นอนครับถ้าเกิดว่ามันหลุดโซน สามหมื่นเก้าพัน ตรงนี้ลงมาได้นะครับคุณก็ต้องลุ้นนะว่าอย่าให้มันหลุดโซน สามหมื่นหกพัน โดยเด็ดขาดนะครับและแน่นอนครับถ้าคุณดูแนว Fibonacci ตรงนี้ครับที่ ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด ผมก็มองว่าจุดที่สุดท้ายถ้ามันจะร่วงนะครับแบบ worst case ที่มีความเป็นไปได้ที่เรียกได้ว่าเป็นโซนแข็งๆนะในการทดสอบเนี่ยผมก็มองเห็นโซนตรงนี้ครับก็คือแถวๆประมาณ สามหมื่นสี่พัน นั่นเองตรงนี้ก็อาจจะต้องมามอนิเตอร์กันต่อนะครับว่าเฮ้ยถ้าเกิดมันร่วงมันจะลงมาถึงตรงนี้เลยหรือเปล่านะครับแต่แน่นอนที่สุดครับที่ผมบอกว่าถ้ามันร่วงเนี่ยมันจะลงมาถึง สามหมื่นสี่พัน ได้หรือเปล่าเนี่ยตรงนี้จะมีนัยยะสำคัญซึ่งสำหรับผมถ้าเรามาดูจากภาพเนี่ยมันก็จะเป็นโซนช่วงตรงนี้ที่ผมตีกรอบล่าสุดนี้นะครับก็คือประมาณ สามหมื่นสามพัน จนถึง สามหมื่นห้าพัน ซึ่งมัน สามหมื่นสี่พัน ก็จะอยู่ในกรอบโซนตรงนี้เพราะคุณจะเห็นว่ามันมาทดสอบโซนบริเวณตรงนี้ค่อนข้างถี่อย่างมากเลยพอดีดตัวขึ้นไปก็ลงมาทดสอบตรงนี้ด้วยเช่นเดียวกันดังนั้นโซนตรงนี้ก็จะค่อนข้างมีนัยยะสำคัญซึ่งผมคิดภาพนะครับว่าในมุมมองส่วนตัวของผมเนี่ยไม่น่าจะหลุดต่ำกว่า สามหมื่นสามพัน นะเออแต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่สถานการณ์ของโลกหรือสถานการณ์ของข่าวต่างๆที่เอออาจจะมาเป็นปัจจัยกดดันก็เป็นไปได้นะครับก็ต้องติดตามตรงนี้กันด้วยเหมือนกันนะครับแต่แน่นอนครับตามแนว Fibonacci ตรงนี้เราก็จะเห็นว่าเออมันมีความสอดคล้องกับภาพของกรอบที่เมื่อกี้ผมวิเคราะห์เอาไว้นั่นเองก็ต้องจับตามองกันต่อไปนะครับและแน่นอนที่สุดครับบางคนก็อาจจะอยากรู้นะว่าเฮ้ยถ้าอันนี้มันคือ worst case ที่ที่ผมมองว่ามันอาจจะร่วงลงมาแล้วถ้าเกิดว่าเราไปมองเนี่ยว่าเออถ้าเกิดมันสามารถดีดตัวขึ้นเนี่ยมีโอกาสจะดีดไปที่จุดจุดไหนผมก็ขออนุญาตนะครับตีฟิโบโดยประมาณขึ้นมานะครับก็ถ้าตรงนี้นะครับเกิดการย่อตัวลงมาเนาะสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นครับถ้าเราใช้ฟิโบใน time frame day นะผมก็มองภาพว่าจุดปัจจุบันเนี่ยราคา Bitcoin อาจจะมีขึ้นไปถึงประมาณ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน ถึง เจ็ดหมื่นแปดพัน เกิดขึ้นก็เป็นไปได้นะครับซึ่งย้ำนะว่าตรงนี้คือส่วนของแนว Fibo นะครับที่ถูกตีจาก time frame day นั่นเองนะแต่ถ้าเกิดว่าคุณไปดูในส่วนของรอบจาก time frame week ที่เรียกได้ว่าเป็นภาพระยะยาวขึ้นอีกนิดนึงนะผมก็จะสังเกตเห็นนะครับว่าจากจุดตรงนี้นะครับมันร่วงลงมาที่บริเวณตรงนี้เนาะก็คิดซะว่ารอบนี้คือรอบที่ต่ำที่สุดร่วงขึ้นไปแล้วก็ร่วงลงมาบริเวณตรงนี้นะครับก็มาสังเกตนิดนึงครับจะเห็นว่าถ้าเราอ้างอิงจาก time frame week เนี่ยมันก็จะบอกว่า Bitcoin มีโอกาสที่จะวิ่งไปอยู่แถวๆประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น เกิดขึ้นก็เป็นไปได้ซึ่งดูเหมือนว่ามันก็จะใกล้เคียงกับแนวครั้งที่แล้วที่ผมเคยพูดเนาะก็คือประมาณแสนสองแสนสามนั่นเองอันนี้ก็อาจจะต้องมาคอยจับตามองกันให้ดีนะว่ามันจะสามารถดีดตัวขึ้นไปได้หรือเปล่าซึ่งแน่นอนคุณจะเห็นว่าภาพของ Fibo เนี่ยในส่วนของ time frame day หรือ time frame week อาจจะมีความแตกต่างกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงจุด เจ็ดหมื่น แปดหมื่น คุณอาจจะต้องมอนิเตอร์เป็นพิเศษว่าเฮ้ยคุณจะตัดสินใจ อย่างไงหรือว่าจุดที่แบบถ้ามันดีขึ้นไปได้ถึงแสนสองคุณจะตัดสินใจยังไงต่อไป อันนี้ก็ต้องมาดูกันให้ดีนะครับตามกลยุทธ์ของคุณกันนะครับผมแล้วผมก็ค่อนข้างเชื่อนะว่าเพื่อนๆพี่ๆหลายคนเนี่ยคุณอาจจะแบบเออแล้วอยากรู้ว่าถ้าเกิดว่าจากจุดที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันน่าจะพีคหรือว่ามีโอกาสที่จะไปบริเวณแถวๆไหน แต่ย้ำนะครับว่าตรงนี้มันไม่มีอะไรแน่นอนเนาะก็เป็นเรื่องที่อาจจะได้แค่ estimate แล้วก็ประมาณการกันต่อไป ถึงเวลาหน้างานจริงก็ต้องคอยมอนิเตอร์กันต่อไปเนาะแต่หนึ่งสิ่งที่ผมสังเกตเห็นนะว่าจาก halving ครั้งแรกที่เกิดขึ้นนะเออมันไปถึง peak เนี่ยของ Bitcoin เนี่ยรอบนั้นใช้เวลาประมาณ สิบสอง เดือนนะครับก็คือ หนึ่ง ปีเนาะในขณะที่รอบที่สองที่ halving นะครับก็ดูเหมือนว่าใช้เวลาอีกประมาณ สิบเจ็ด เดือนนะครับถึงจะไปที่จุดสูงสุดนะครับก็ประมาณปีนิดๆตีไปประมาณปีครึ่งนะครับแล้วก็รอบที่สามเนี่ยที่ halving นะครับก็คือรอบครั้งล่าสุดเนาะดูเหมือนว่ามันใช้เวลาประมาณ สิบแปด เดือนนะครับถึงจะไปที่จุดสูงสุดก็คือประมาณปีครึ่งเนาะดังนั้นเนี่ยผมเลยคิดว่าอ่ะถ้าผมใช้ตัวเลขเฉลี่ยสามตัวนี้เนาะสิบสองบวกสิบเจ็ดบวกสิบแปดจับรวมกันหารสามเนี่ยจะพบว่าจะอยู่ประมาณ สิบหก เดือนจากรอบที่สี่จาก halving นะถ้าเกิดมันเกิด halving ในช่วงเดือนเมษาจริงๆก็น่าจะมีสักประมาณ สิบหก เดือน แต่ถ้าเอาแบบ worst case ที่ผมมองเห็นตอนนี้ก็ สิบแปด เดือนเผื่อไว้อ่ะสิบหกถึงสิบแปด เดือนโดยประมาณ ตรงนี้ก็ต้องมาคอยจับตาดูกันต่อไปนะว่ามันจะสามารถเกิดขึ้นได้หรือเปล่า ซึ่งแน่นอนครับคุณอาจจะเผื่อเอาไว้เลยก็ได้นะครับช่วงประมาณ สิบหกถึงยี่สิบ เดือน ตรงนี้ก็เป็นไปได้ เพราะอะไรเพราะว่าถ้าผมดูเนี่ยช่วงปลายปีเนี่ยหลายต่อหลายครั้งเนี่ยเออมันจะเกิดพีคโดยประมาณนะพฤศจิหรือว่าธันวาแต่ข้อมูลตรงนี้มันก็อาจจะยังไม่ได้มากหรือว่าถี่มากพอเนาะเพราะฉะนั้นก็อาจจะใช้ได้แค่เป็นตัวอ้างอิงคร่าวๆนะครับอันนี้ก็ต้องมาคอยจับตามองในสถานการณ์จริงกันต่อไปนะครับก็ลองเอาแนวคิดตรงนี้ที่ผมแชร์และแบ่งปันไปปรับใช้กันดูนะครับผม
มาสรุปคลิปคลิปนี้กันสักนิดนึงครับจากเมื่อสักครู่เพื่อนๆพี่ๆทุกคนจะสังเกตเห็นอย่างชัดเจนนะว่าในมุมมองส่วนตัวของผมเนี่ยแนวโน้มของ Bitcoin มีโอกาสที่จะดิ่งตัวลงไปที่จุดจุดไหนหรือมีโอกาสที่จะดีดตัวพุ่งสูงขึ้นไปที่จุดจุดไหนกันแน่นะครับซึ่งแน่นอนครับคุณก็ลองเอาสิ่งที่ผมแชร์และแบ่งปันตรงนี้ครับลองเอาไปปรับใช้กับกลยุทธ์ส่วนตัวของคุณกันดูกันและกันนะครับแต่ก็ต้องไม่ลืมนะว่าทุกการลงทุนมีความเสี่ยงเสมอนะครับดังนั้นทุกกลยุทธ์ที่คุณเอามาใช้นะครับมันมีความจำเป็นที่จะต้องสัมพันธ์กับเป้าหมายในชีวิตของคุณด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็หวังว่าคลิปคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนไม่มากก็น้อยนะครับแล้วสำหรับใครก็ตามนะครับถ้าเกิดว่าคุณดูคลิปคลิปนี้แล้วชื่นชอบคลิปคลิปนี้ครับก็ฝากเป็นกำลังใจดีๆให้กับผมอีกสักครั้งผ่านการกดไลค์คลิปนี้ครับกดแชร์คลิปคลิปนี้ให้กับคนที่คุณแคร์หรือคนที่คุณรักนะครับกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับผมได้ด้วยเช่นเดียวกันไปจนถึงพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาที่ด้านใต้ได้ด้วยนะครับผมและแน่นอนที่สุดครับลองเอาสิ่งที่ผมแชร์และแบ่งปันตรงนี้ครับลองเอาไปทำดูครับเพื่อตัวคุณเองครับเพื่อครอบครัวของคุณและเพื่อคนที่คุณรักนะครับสุดท้ายและท้ายที่สุดเลยนะครับเงินอาจจะไม่ใช่สิ่งที่สำคัญที่สุดแต่ขอให้คุณจดจำเอาไว้ให้ดีครับว่าเงินจะมีความสำคัญทุกครั้งเมื่อคุณจำเป็นที่จะต้องใช้นะครับและการที่คุณมีเงินครับสามารถทำให้ตัวของคุณครับมีความสุขได้มากขึ้นทำให้คนในครอบครัวของคุณหรือคนที่คุณแคร์หรือคนที่คุณรักมีความสุขได้ด้วย เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นครับอย่าลืมสร้างเป้าหมายครับเพื่อจบเกมการเงินในชีวิตของคุณกันไว้ด้วยนะครับผมโค้ชบอลวันนี้ขอบคุณทุกคนในที่นี้มากๆเลยนะครับที่เข้ามาชมช่อง Ball Happiness Investor และดูคลิปคลิปนี้กันจนจบ มีโอกาสไว้พบกันในคลิปคลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับผม